มาต่อรถปี 2009 เหมาะสำหรับคนที่อยากจะประหยัดนะครับอยากประหยัดอยากได้เกียร์ออโต้แต่อยากได้เป็นรถเบนซินอยากได้เครื่องเงียบอยากได้รถติดแก๊ส แนะนำคันนี้เลยครับก็ไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับ โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับส่วนคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับไม่แพงใครอยากผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 ผมแนะนำคันนี้เลยครับเพราะวันนี้ผมขายให้ในราคา 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาทท่านมาท่านได้แน่นอนกับรถสภาพสวยๆจัดไฟแนนซ์ได้ เต็มนะเข้ามา ต่อนะคันนี้ก็เป็นล้อแม็กนะครับจากศูนย์เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะใช้ล้อปี 2000 เป็นล้อขอบ 17 ที่นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับตัวนี้มาต่อกันเลยนะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับเขาไปใส่ชุดแต่งมานะครับมันไม่มีนะครับจากศูนย์แบบนี้ต้องขอบอกก่อนแต่พอใส่มาแล้วมันดูสวยเหลือเกินนะครับกรอบ นะครับครอบด้วยโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับเป็นเม็ดนะครับ LED นะครับสวยงามนะสีนะครับมองจากด้านข้างนะครับทำไมผมถึงให้ตากล้องมองแบบนี้นะครับ ทำให้เรานะครับได้ดูออกนะครับได้รู้นะครับว่ามันเป็นสีเดิมจริงๆสีเดิมสีเนียนนะครับสีดำถ้ายืนแบบนี้นะครับตามที่ลูกค้าเห็นอยู่ในกล้องนะครับถ้ามันไม่สวยจริงหรือไปทำสีมาใหม่สีจะไม่เสมอกันและก็จะเป็นผิวส้มแต่ตัวนี้นะครับสีเสมอกันมันเงาดำสวยดีเหลือเกิน นะมาครับ ดำนะครับตัดกับโครเมียม มันไม่มีอะไรจะดูดีดูเด่นแบบนี้แล้วครับทีนี้นะครับมาดูข้างหลังนะครับต้องมีโลโก้นะครับสัญลักษณ์ Toyota Fortuner ส่วนไฟท้ายนะครับ ตัวปี 09 นะครับก็จะแตกต่างกับปี 2 นะครับที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ตัวนู้นจะเป็นไฟใสนะครับแล้วก็มีเม็ดทับทิมอยู่ข้างในแต่ตัวนี้นะครับมองเข้าไปนี่ก็จะเป็นเม็ดทับทิมเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว V นะครับต้องขอบอกนะเป็นตัว V นะเป็นท็อปของเบนซินเหมือนกันแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องไฟเบรก3จุด ต้องมี นะครับ Fortuner เปิดดูนะครับ โอ้โห คันนี้นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่ามันสวยงามจริงๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูข้างในนะครับให้ดูก่อนนะครับขอบ นะต้องดูนะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับการดูรถนะครับต้องดูนะครับ ซอกตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับและก็น็อตนะครับมีถอนหรือเปล่านะครับมันต้องสวยจริง นะต้องสวยจริงๆนะครับแล้วก็พื้นนะครับดูสะอาดสะอ้าน นะเบาะคันนี้ก็แขวนไว้เห็นเลยนะครับว่า2ฝั่งเวลาเราเอาแขวนไว้มันจะมีพื้นที่เหลืออีกเท่าไหร่ นะครับก็กว้างนะครับกว้างพอสมควรนะครับสามารถวางสัมภาระได้เอาง่ายๆว่ากระเป๋านะครับเดินทางนะครับกลับบ้านต่างจังหวัดจะซื้อของฝากใครก็แล้วแต่นะครับ สามารถขนได้เยอะนะผมบอกได้เลยขนได้เยอะมาต่อเลยนะครับเข้าทางด้านนั้นเลยครับภายในเรามาดูภายในนะครับ ดูนะครับทุกอย่างนะครับ สภาพนะครับรถคันนี้ปี 2009 ก็ตีว่ารถ 11 ปีนะครับยังรักษาภายในได้ขนาดนี้ ก็ ต้องมีครับ Fortuner ขาดไม่ได้ครับตัวนี้ผมบอกได้เลยต้องมี ผมชอบมากนะครับบางคนรถตั้งคันนะครับซื้อเพราะที่วางแก้วนี่แหละครับนะปุ่มกดนะครับยังใช้ได้ทุกอย่างอุปกรณ์ช่องแอร์ไม่มีหักนะครับอะไรที่ท่านมาดูแล้วไม่เข้าตาท่านท่านแจ้งมาเดี๋ยวจัดการให้นะครับแต่โดยรวมๆนะครับรถคันนี้ยังดู ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยครับพ่อแม่พี่น้องนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ตัวนี้นะครับยังไม่เป็น5 สปีดนะตัวนี้ยังเป็น4 สปีดนะต้องขอเรียนไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับแต่เป็นรถขับ2นะครับไปต่อนะครับเพราะว่าภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องห้องเครื่องว่าเครื่องเบนซินมันจะวางเครื่องยังไงเอาแม่เจ้านะครับนี่นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับเครื่องวางนะครับ ขวางนะครับเป็นรถขับหลังนะตัวนี้ก็เครื่องวาง แนวดิ่งแบบนี้นะครับ นะเป็นรถขับหลังและเป็นเครื่องนะครับ 2.7 ติดแก๊สมาด้วย นะครับ ติดแก๊สมาด้วยนะครับประหยัดแน่นอนหลายคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ Fortuner ติดแก๊สนะครับหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติของรถเบนซินติดแก๊ส ติดเพื่อให้มันประหยัดเครื่อง 2.7 ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าโคตรทนนะครับบ่าวาล์วของเขานะครับจะแข็งมากนะครับออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อนะครับเวลาเราติดแก๊สความร้อนมันสูงนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าบ่าวาล์วซุดนะครับรุ่นนี้บ่าวาล์วไม่ซุดนะครับไม่เหมือนรุ่นยี่ห้ออื่นนะครับวันนี้ต้องขอ จากสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ